นี่นะครับหลวงพ่อรวยปาสาทิโก รุ่นเจริญพรนะครับเจริญพรบน เนื้อกระไหลทองลงยาเหลืองครับ ปีห้าเก้านะครับ แท้ทันหลวงพ่อนะครับ ความคมชัดครับ สวยงาม นี่ครับปีห้าเก้าครับ ออกวัดตะโกครับ ดูรายละเอียดหน้านะครับ มันเงาสะท้อนมองไม่ค่อยชัด อุ๊ย นี่ครับด้านหลัง เลขโค้ดสามสี่สองครับนี่ รวมได้เก้า มองไม่ค่อยเห็นนะกรอบมัน ไม่ค่อยใสละ เรียกมานานนะครับ องค์นี้ราคาก็ ห้าหกพันครับตอนนี้ องค์นี้ประสบการณ์มีแล้วนะครับของงานได้งานเลยครับ นี่นี่คมกิ๊บ สวยกิ๊บ